เจอยิง ไม่โดนได้ไงวะ อืม เอายิงสาดไปก่อนเห็นตัวเห็นแวบๆเห็นแวบๆเอายิงไม่ตายยิงไม่ตายตายแล้วล้มหนึ่ง เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel กับเกม FreeFire เนี่ยโหลดมาอีกแล้วนะฮะ โหลดแล้วก็ลบโหลดแล้วก็ลบเนี่ยครับเล่นกันในโหมด ซี วี ซี นะครับ ไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วฝีมือจะเป็นอย่างไรนั้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอ่าซ้ำไปก่อนนิดนึง เพื่อนโหดอยู่แล้ว สุ่มได้เอ้ยจะใครยิงหลัง อ่ามองเห็นมองเห็นยิงเข้าไปยิงเข้าล้มไปหนึ่งตัวยังมีเพื่อนอ่าล้มไปอีกหนึ่ง โอเคยังชิวๆ โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเค ผมเหมือนรู้สึกว่ามัน อ้าวนิ่งนี่ว่านิ่งอย่างนี้ต้องโดนอืมเรียบร้อยโอ้ผ่านรอบแรกไปได้อย่างชิวๆนะครับ อ่า มาที่รอบที่สอง อะไรดีเอ่ย เอาอันนี้แล้วกันครับ พี เก้าสิบ นะฮะ แล้วก็หมวกหนึ่งใบป้องกันกันโดนยิงหัว ครับ อะไรเพื่อนนะจะต่อยเหรอเพื่อนจะเอาใช่ป่ะเอาใช่ป่ะเอาใช่ป่ะหืม นี่นี่นี่ เอาละ พร้อมลุยครับ มาที่รอบที่สองไม่รู้จะเป็นอย่างไร ด่านนี้ไม่ค่อยถนัดเลยรู้สึกว่าด่านนี้ศัตรูชอบซ่อนอยู่บนหลังคาใช่ไหมครับซึ่งผมไม่ค่อยถนัดเลยอะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ต้องลองดูกันก่อน พยายามมองหลังคานะเพราะว่าด่านนี้ชอบเล่นหลังคากันเยอะมาก ก็ต้องระวังมาให้ดี ยังไม่เจออะไรนะเฮ้ยมีคนยิงอยู่แถวนี้เหรอ เพื่อนล้มไปแล้วหนึ่ง มีตัวแน่ๆเอ้ยจะจะจะเดี๋ยวยังไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวมาแบบไม่ตั้ง โอ้โห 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 ตายซะแล้ว ตกใจครับมาแบบไม่ทันจะตั้งตัว หวังพึ่งทีมอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้โหผ่านอย่างง่ายดาย เพื่อนช่วยชีวิตขอบพระคุณมาก เอาละมาที่รอบที่สามกันแล้วนะ เอาอะไรดีนะปืนเนี่ย อันนี้แล้วกันครับ เอาแบบเจอแล้วสาดยิง หมวกหนึ่งใบเช่นเคยนะครับป้องกันหัวไว้ก่อน หกวิ พร้อมลุย ไม่รู้เสียงหมาเห่าจะเข้าเข้าในเกมด้วยหรือเปล่า ตอนนี้หมาเห่าอีกแล้ว เนี่ย หมาเห่าดีมากเลยอะ เอาละ เราไปแบบตรงๆกันเลยดีไหม บุกกันแบบตรงๆไม่มีอ้อมค้อม หาตัวไม่เจอหรอ แต่น่าจะมีซ่อนอยู่ มันเงียบจังวะ อยู่ไหนนะ แถวนี้หรือเปล่า มันเงียบจัง เอ้ย เดี๋ยวกระสุนใคร เมื่อกี้มีกระสุนปริศนาวิ่งผ่านหน้า แต่ ข้างบนเหรอ เอ้ย อื้อหือ ข้างบนนั่นเอง โอเค เจอตัว ยิง ยิงไม่โดน เอาละ ไหนๆก็หิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรวิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้ เหมือนมีอะไรวิ่งผ่านหน้า จะเก็บมันไหมครับ เก็บมันเลยดีกว่าไหม มันวิ่งผ่านหน้าอย่างนี้ปล่อยไว้ได้อย่างไร เอาละ ยิงซ้ำเติมให้ เหลือตัวเดียวน่าจะเป็นตัวที่อยู่ด้านบนสินะ เพื่อนล้ม ไงต่อดี เอาไงต่อดี เล่นมุกไหนดีครับ เราเหลือกันสาม ทีมตรงข้ามเหลือหนึ่ง น่าจะเป็นตัวที่อยู่ข้างบนนะ แต่อย่าง เอ้ย ล้มสองอะไรกันนี่ นี่มันสถานการณ์ย่ำแย่ เคลียร์เลยครับเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย จัดไปแล้ว เดี๋ยวฮิวให้ละกันนะฮะ นี่ มาที่รอบที่สี่รอบตัดสิน ด่านอะไรอีกวะเนี่ย เอาปืน ลูกซองหนึ่งกระบอก แล้วก็ไอวอลจริงๆไม่ค่อยถนัดการตั้งไอวอลนะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เล่นเกมนี้มา แต่ก็จะพกไปด้วยแล้วกันนะ เอาละ พร้อมลุย ยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้วนะ รอบสุดท้ายแล้วล่ะ ไม่ให้ตีตื้นมาได้หรอกนะ อ๋อด่านนี้ โอเค ด่านนี้ก็หาตัวกันเจอเร็วนะ น่าจะไม่มีปัญหา เอาละ อ่ะเจอ ยิง ไม่โดนได้ไงวะ อืม เอายิงสาดไปก่อน เห็นตัว เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ เอายิงไม่ตาย ยิงไม่ตาย ตายแล้วล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งไปแล้วครับ ตอนนี้ เข้าเลยดีกว่า มีอีกเหรอ อย่าพึ่ง ขอเก็บก่อน ไหนไหนไหน มันต้องมีเพื่อนซ้ำให้ด้วยนะครับ น่าจะมีอีกหนึ่งตัวที่ไม่รู้ว่าซ่อนอยู่ตรงไหน เอ้า จบ โอ้โห จบอย่างเร็วครับผม ก็จบแล้วก็ ก็ดีครับ ก็ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ อยากสนับสนุนโดเนทที่ คิว อาร์ โค้ดด้านหน้าจอครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าผมว่างครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บายครับ